เมื่อกี้คลิปมันหลุดนิดนึงค่ะ เออคลิปมันบ่ได้หลุดมันอันนี้อ่ะ
มันดับ
เครื่องมันหอนมันระดับ
หอนบ่หอนก็แต่เบิ่งนะครับ หากินป๊อปคอร์น หิว แต่ก็อร่อย
น้ำยังไม่อาบเลยค่ะตั้งแต่เมื่อเช้า โอ้แหมเลย
เมื่อคืนนี้ไม่อาบเหรอ
อาบค่ะ
แต่ตอนเช้าไม่อาบสิ โอ๊ย เจ็บ กัดลิ้นตัวเอง
อุ้ย อะไรเนี่ย
ตู้เสีย <laughs> ตู้เสีย
แต่โทรศัพท์ดับ
เดี๋ยว
เครื่องมันหอน
เอาไว้ แบตหมดมั้งเอาเก็บเลย โอเคไหน
มันดับ
เอาต่อว่ะ
แม่
ก็ไม่เป็นไร
ก็ทำต่อ
ทำต่อก็เดี๋ยวก็มี การแคบคัด ดูรถขวาด้วย จดเงินไม่ได้เลย
ตู้เสีย
ใช้บัตร ธนาคารกรุงเทพกดก็ไม่ได้ ระวัง ออกมาแล้วคู่ต่อสู้เองหนึ่ง
ต่อสู้มาถึงแล้ว
ขวาออกไปหน่อยนึง เบาๆเบาๆ ขวาแล้วก็แอบซ้ายมา
โอ้โห
มาแล้วคู่ต่อสู้
บิ๊กเบิ้ม
ใหญ่ เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ ไปถึงสี่แยกต้องจึ้งก่อนนะ ไปจอดก่อนค่อยไปขวา เดี๋ยวย่าดูซ้ายให้ ซ้ายไม่มี ขวาดูเอง ข้างหน้าก็ไม่มี โนโนไปเลย ไปไปไป งั้นมาอีกแล้วอย่าว่านะว่าตามเรามาไปทางอื่นแล้ว
ดี
<laughs> รถไทยประดิษฐ์นี่
แสงคือสวยแท้
สวยสวยอ่ะ
อะไร
แสงแดด
ระวังท้ายรถเขาท้ายรถเขา ทำไมเจิดมาใกล้ท้ายรถเขาจังเลย
บ้านม่วง13 กิโล
ระวังระวังคู่ต่อสู้ ต้องชะลอ
ยังดูข้างหลังอยู่
ถ้าขึ้นไม่ไหวนี่ต้องเบรกถ้าไหวก็ขึ้น ไปไม่มีอะไรไปไปไป ไปได้ไปไป ก็แอบแอบมาทางนี้เออไป ไปได้ไปได้เออ ไปซ้ายมา ไปแบบแบ่งแบ่ง แต่ถ้าคันฝั่งนั้นมันใหญ่เนี่ยก็เขาก็หลบไม่ได้
เพราะเขตของเขา
เขตเขาก็อยากหลบอยู่แต่ว่ามันหลบไม่ได้ถ้าคันเขาใหญ่ ระวังซ้ายมา ชะลอก่อนอย่าพาหักไป คือหักไปหนึ่ง คือหักรถไปทางขวาเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวก็ไปชนเขาแหละ อยู่ในเลนเจ้าของสะก่อน อย่าเพิ่งแงกไป เห็นอยู่บ่รถสวนเมื่อกี้นี่
อืม
เปิดไฟเลี้ยวขวาอยู่บ่เมื่อกี้นี่
เปิด
บ้านจำปาดง สำนักสงฆ์บ้านจำปาดง ถึงแล้วร้านต้องแวะ แต่วันนี้ไม่แวะ เพราะว่า วันนั้นก็หมดเยอะอยู่วันนั้น 500-600 ใครอยู่ในป่าหญ้า <laughs> พี่ทัพภูอยู่ไหม
ไม่มี
ก๋วยเตี๋ยวก็ไม่เปิดนะ
แต่มอไซค์ใครอ่ะ
มอไซค์ทัพภูสีแดงนะ เป็นไงบ้างปู่ปริจิตรสวยงามเหมือนเดิม นี่ก็โล่งเนาะ เอารถออกแล้วเอาบ้านออกแล้วโล่งเกลียนมาก โอเค ไปเลย แล้วเราก็ผ่านไป วันนี้29แล้วเนาะ เข้าป่าแล้ว เข้าป่าแล้ว ป่าห้วยน้ำเที่ยง น้ำเริ่มขังแล้ว จักหน่อยกระบัวก็เริ่มเกิดแล้วแถวนี้นะ นั่นไง บัวกำลังเกิด 7 กิโลนาดอกไม้ เหงื่อแตกเลยหนึ่ง <laughs> ไหวไหม ไหวไหม
ไหว
น่ะ
คันไข้ อาบน้ำ
ลดความเร็วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเขตโรงเรียน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะ โอ้อันนี้30นั่นแบบนี้นะ วาบวาบไม่เห็นไหมเขาบอกว่าความเร็ว30นะวันนี้โรงเรียนเปิดอยู่เนาะ30 30ขึ้นไปเรื่อยๆโอเค ไปไปโรงเรียนยังไม่เลิกไปได้ โอ้โหน้ำมันขึ้นสีส้มแล้วเว้ย เห็นนี่บรูปถังน้ำมันหนึ่งนั่นแหละ ถ้าถังน้ำมันสีส้มไปได้20 กิโล คุณต้องหาที่
เติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน แสดงว่าเข้าไปว่านอนมากลับมาในขึ้นสีหมด500 บาทเลยในไปกลับนี่หนึ่ง
อืม
เพราะว่าย่าเพิ่งเติม500เมื่อวานนี้แม่นบ่ ต่อหนาหนึ่งนะ
อืม
โอเคนั่นแหละนี่แหละคือการ ขี่รถแล้วหมดน้ำมัน
วันนี้หมด500
วันนี้500 บาทค่าเติมน้ำมันไปธุระเรา3 คน หารกันคนละ150 บาท หนึ่งกับเติ้ลคนละ150ย่า200รวมกันแล้วเป็นเท่าไหร่เติ้ล บวกสิเลขคณิตศาสตร์
500
เติ้ลกับ150บวก150ก็เป็น300บวกกับของย่า200ก็เป็น500 บาทนั่นแหละ คือใช้วิชา
อย่าเอาขวดน้ำมือขังยามันเลยหิวน้ำ
น่ะ ไม่ได้ขับรถผัดใดหิวน้ำ โอเค เดี๋ยวแม่เพียรลงไลฟ์ก่อนนะคะ ช่วยพี่น้ำหนึ่งขับรถเป็นหูเป็นตาก่อนค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเพื่อนนะ เพื่อนนะผู้ลังคน